สวัสดีค่ะ วันนี้ตรงกับวันเสาร์นะคะ วันเสาร์วันนี้ยายไหมไม่ได้ไปขายของค่ะ เพราะว่าอากาศไม่ดีนะคะ ดูท้องฟ้าสิคะคลึ้มเลย แล้วก็มีฝนตกปรอยๆด้วยค่ะ วันนี้มีเวลาเยอะนะคะ ก็เลยอยากจะออกไปสูดบรรยากาศไปเดินตลาดนะคะ แล้วก็ไปดูว่าพ่อค้าแม่ขายมาขายของเยอะหรือเปล่านะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะ อยากจะไปซื้อชีสมาฝากปู่กับย่าด้วยค่ะที่ที่ยายไหมเคยซื้อไปฝากนะคะ ปู่กับย่าชอบมากๆเลยไปค่ะไปด้วยกันค่ะ นี่ค่ะฝนยังตกอยู่นะคะ โอ้ ถนนฝรั่งเศส <laughs> เวลาไปตลาดยายไหมก็จะมาเส้นนี้นะคะ ใช้เวลาขับรถประมาณเจ็ดนาทีค่ะ ก็ถึงตลาดแล้วนะคะ โอ้ฝนตกฝนตก ยายไหมเสียดายมากๆเลยนะคะ ที่ไม่ได้ไปขายของค่ะ ลุ้นแล้วลุ้นอีกลุ้นแล้วลุ้นอีกลุ้นทั้งอาทิตย์เลยค่ะ ว่าวันนี้ฝนจะตกไหมนะคะ เดี๋ยวแวะมาซื้อขนมปังก่อนนะคะ ร้านนี้แหละค่ะร้านเจ้าประจำ อร่อยนะคะ หอมปลาท่องโกนั่นแหละค่ะ คล้ายๆกันนะคะ แต่มีโรยน้ำตาลอยู่หน่อยนึงนะคะ มาชิมนะคะ ทั้งหมดซื้อมาห้าชิ้นนะคะ หกยูโรค่ะ ก็ประมาณเท่าไหร่ แพงหน่อยนึงแต่ว่าอร่อยค่ะ ขนมร้านนี้นะคะ อืม มันไม่ใส่ ปลาท่องโกกับคักเลยเนี่ยทานกับนมข้นหวานนะคะ อืม กรอบไม่ใช่กรอบ นุ่ม พี่น้องคะดูทางค่ะ มีหลุมนะคะ จึ๊ก จึ๊ก ค่ะ นี่ก็หลุมนะคะ ไป ข้างหน้านี่เป็นสถานีรถไฟนะคะซ้ายมือนะคะ ข้างหน้าก็จะเป็นโรงเรียนของยี่หร่านะคะโรงเรียนมัธยมต้น นี่ค่ะแล้วก็เลี้ยวซ้ายนะคะ เลี้ยวซ้ายก็จะ อ่าเห็นไหมคะตึกสีชมพูตรงนั้นก็เป็นทางเข้าตลาดเลยค่ะ ต้นตลาดจะอยู่ตรงนี้นะคะปลายตลาดจะอยู่ข้างบนที่ยายไหมขายของค่ะ ที่จอดรถก็เต็ม อากาศไม่ดีแต่ที่จอดรถก็เต็มอยู่ค่ะ คนมาอย่างไรแท้ ถอยบ่ โอ้ยดีใจหมด ทำไมไฟแดงดีจัง ที่จอดรถ ที่จอดรถนี่เสียตังค์นะคะอ่าตรงนี้ต้องเปิดไฟ โอ้ยออกแล้วออกแล้วออกแล้วไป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  เราเปิดไฟเลี้ยวเลยค่ะ นี่ แล้วก็ไปเลยทีนี้ โชคดีโชคดี ค่าที่จอดรถนะคะ ขั้นต่ำหนึ่งยูโรค่ะ ขั้นต่ำสามสิบเจ็ดบาทนะคะ เร็วๆรีบๆค่ะ ก็พอมีคนเฒ่าคนแก่มาเดินตลาดอยู่นะคะ วันนี้ คนเฒ่าคนแก่ที่แบบว่าอาศัยอยู่ไม่ไกลจากตรงนี้ค่ะ ก็จะมาช้อปปิ้งอยู่นะคะ อ๋อ นี่คือทางเข้าตลาดนะคะ ทางเข้าตลาด ชีส นี่ค่ะพี่น้องคะ โอ้ร้านขายขนมโตตองก็ยังมีอยู่นะคะ โอ้ตลาดก็คนเยอะอยู่ค่ะ ตลาดก็คนเยอะอยู่นะคะ อันนี้ร้านพิซซ่านะคะ ร้านพิซซ่า อันนี้ร้านขายผัก ค่ะ ค่ะ ตอนนี้ฝนก็ตกปล่อยๆนะคะ โอ้ร้านดอกไม้ สวยดีนะคะ ช่อละสิบยูโรค่ะ ช่อละประมาณสามร้อยเจ็ดสิบบาท สวยอยู่นะคะ นี่ดอกทิวลิป ดอกทิวลิป ก็นี่ช่อละหกยูโร ดอกไม้เล็กๆ ร้านขายผลไม้ ร้านขายเป้ง นี่ร้านขาย ร้านขายอาหารสดค่ะ หอยแครง หอยแมงภู่ หอยนางรม ปลาสดๆนะคะ อันนี้ปลามาจากทะเลสดๆเลยนะคะ ราคาก็จะค่อนข้างแพงกว่าในห้างค่ะ แบบนี้นะคะ อ๋อ คุณตาท่านนี้ขายอาหาร ยังไม่จำได้ค่ะ คุณตาขายมานานหลายปีแล้วนะคะ แกทำเองค่ะพี่น้องคะ พิซซ่านะคะ ชิ้นละสองยูโรหนึ่งศูนย์ค่ะพี่ นี่ค่ะเอานี่ไหม พี่น้องคะ ก็ถือว่า พ่อค้าแม่ขายก็เยอะอยู่นะคะ เห็นไหมเยอะอยู่ เพราะนี่ร้านขายแก้ว ไม่เป็นไรค่ะยายไหมก็ถือโอกาสพักผ่อนนะคะ พักผ่อนกันละอ๋อนี่ขายชีสชีสไปให้ยีหล่าวันนี้ มีอย่างละชิ้นให้ยีหล่าอย่างละชิ้นค่ะ ชิ้นละสองยูโรสองศูนย์นะคะ มีให้ชิมด้วยค่ะพี่น้องคะขอชิมก่อน ชิมนี้ ชิม อืม อืมอร่อย Je voulais un morceau comme ça et un comme ça s'il vous plaît.
Merci beaucoup โขมค่ะ ไหมชอบมาซื้อร้านนี้แหละค่ะ แต่ว่าบางครั้งยายไหมไม่ค่อยแบบว่างนะคะ ก็เลยไม่ค่อยได้มาซื้อผักโขมถุงนี้นะคะสี่ยูโร ถุงเบ้อเร่อเลย ลวกทานกับน้ำพริก อุ้ยแอปเปิ้ลลูกเบ้อเร่อเบ้อร่า สีเหลืองลูกเท่าไหร่ น่ากินจัง ปลอดสารพิษนะคะ ชื่อสวะ สวะ นี่ค่ะปลอดสารพิษนะคะน้องคะ
Une chance sur deux, c'est pas beau.
นี่ค่ะจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่ว่า ดีต่อสุขภาพ ดอกไม้สวยอยู่ตรงที่ร้านยายไหมขายนะคะตัวอยู่ตรงนู้นแหละค่ะ ตรงคนน้อยๆนู่นแหละค่ะ ฝนตก ที่ว่างเปล่าเลยค่ะ มาดามขายไข่ยายไหมแล้วก็นิกกี้ไม่มาขายนะคะ นี่ ว่างเลยว่างเลย แต่พ่อค้าขายผลไม้ยังมาเหมือนเดิมนะคะ ไปดูอ๋อร้านขายชีสไม่มา ร้านขายชีสไม่มาเลยค่ะนี่ปกติจะอยู่ตรงนี้นะคะ ไปดูร้านเวียดนาม ดูร้านเวียดนาม ร้านเวียดนามเป็นยังไงเงียบจัง Coucou travaille pas aujourd'hui moi moi je travaille pas ชีสนะคะชีสนมแพะก้อนละสองยูโรค่ะ เอ๊นมแพะ
Ah bah ouais.
Ah, plus de goût. Oh, un de chaque, là, là, oui, un de chaque. Samedi prochain.
Allez, à samedi.
Merci.
Allez, bon marché.
Merci. คุณตาตามหาผัดบะหมี่สำเร็จรูปนะคะ จะพาทุกท่านมาทำหมกหน่อไม้นะคะ ไม่ได้ทานนานแล้วค่ะเมนูนี้ วันนี้จะใส่หมูนะคะ ติดมันนิดหน่อย น้ำย่านาง กระเทียมหอมแดง พริกสด กระชาย พริกแห้ง ใบมะกรูด เกลือผงปรุงรสก็น้ำปลาร้าค่ะ อันนี้มีข้าวเบือด้วยนะคะ ข้าวเบือก็คือข้าวเหนียวที่แช่ในน้ำประมาณหนึ่งชั่วโมงค่ะ แล้วนำมาตำนะคะ แล้วก็มีหน่อไม้ที่ขายเป็นแพ็คด้วยนะคะนำเข้ามาจากเมืองไทยค่ะ ต้มเรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่พริกหวานลงไปหน่อยนึงค่ะ เพิ่มสีสันนะคะ นะคะจะหมกหน่อไม้ใส่หม้อค่ะ หมกใส่หม้อก็อร่อยดีเหมือนกันค่ะ นี่ค่ะ มันร้อนเลยนะคะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ บ้านนี้ชอบน้ำผัดผักเยอะๆนะคะ เอาไว้จ้ำกับข้าวเหนียวหรือว่าราดข้าวสวยค่ะ เมนูสุดท้ายน่องไก่ย่างค่ะ อาหารทุกอย่างพร้อมแล้ว เชิญทุกท่านมารับประทานด้วยกันนะคะ มารับประทานอาหารด้วยกันนะคะ
Ciao Lucas.
อาหารเที่ยงค่ะ
Peux manger.
นี่เรารับประทานข้าวเหนียว
On peut manger ou pas?
ร้อนๆ โอ้ตามสบายเลยลูก วันนี้อีหลามีเรียนครึ่งวันนะคะ
Élise, elle a faim.
วันนี้วันพุธ
Euh, j'ai faim.
เลิกเรียนแล้วบอกหิว อันนี้ป๊าป๊าไปซื้อซูชิให้ลูกสาวค่ะ อร่อยไหมลูก ให้ป๊าป๊า
Mmh.
นี่หมกหน่อไม้ลูก เออฮ้อน
Brocoli, crevettes, tout ça c'est très très bon pour la santé.
วันนี้เราทานข้าวสามคนอยู่แล้วค่ะ ป๊าปีมามีก็ไปบ้านลูกสาวนะคะ
Mmh.
ไปทานอาหารด้วยกันกับลูกสาวค่ะ ทานร้านอาหารนะคะ นี่หมกหน่อไม้ นี่แหละทั้งอาหารญี่ปุ่น ทั้งอาหารอีสานบ่ลูก ทั้งอาหารไทย อืมเขาก็ติดมือแม่ มันยังหอนอยู่เนาะ
ไม่เห็นอีหลาเลย
เอ้า มันก็เป็นยังสั่นลูก นี้ได้ไหมคะ โอเคนะ นี่ได้อยู่ หมูเยอะกว่าหน่อไม้อีกค่ะ อืม พอดีเลย กระเทียมค่ะ ชอบบ่ลูก กินบ่ปากบ่เบาจ้ะ เลิกเรียนมาทีไรหิวข้าวค่ะยี่หลานะคะ น้ำส้มคั้นสีแดงค่ะ ไอ้บุญถึงทำให้ยีหลาเมื่อเช้านี้ ไม่ใช่เมื่อเช้าหรอกค่ะเมื่อตะกี้ ยายไหมแก้วหนึ่งของยีหลาแก้วหนึ่ง
Très bon.
รู้สึกว่าหมูจะเยอะกว่าหน่อไม้นะคะ นี่ไม่ชอบหน่อไม้ ผักชีกำละสามสิบเจ็ดบาทค่ะ กำใหญ่ๆขนาดนี้ ร้อนร้อนร้อน วางนี้ ข้าวเหนียวหนูจะแห้งแล้วลูก <coughs> ข้าวเหนียวจะแห้งแล้ว จีว่า
Comment?
Bien.